Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast นะคะ กับช่วงเวลาของรายการ Learn and Share ค่ะ แล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับเดนเด <laughs> ค่ะ
แบมค่ะ
ก็ตามจากหน้าปกเนาะเราจะพูดถึงเราเป็นคนใจเย็นหรือเป็นคนใจร้อนในคาบคนใจเย็นค่ะ
อืม
อืมซึ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าคนใจเย็นแล้วก็คนใจร้อนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม
อื ม
ขอเริ่มจากคนใจเย็นก่อนเนาะพี่ไม้คนใจเย็นในทางจิตวิทยาง่ายๆเลยค่ะก็คือคนที่มีสติเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเขาก็จะมีความสามารถในการสงบสติอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านณขณะนั้นเนี่ยเขาจะมีความชะลอรับมือแล้วก็อดทนต่อการตอบสนองกับสิ่งที่กำลังเผชิญต่อหน้าตอนนั้นได้ดีค่ะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นในทางของจิตวิทยาเนาะ
อืม
เรามาที่ความคิดเห็นส่วนตัวของเรากันมั่งดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
ในสำหรับพี่มายอ่ะคนใจเย็นก็คือคนที่เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะเราจะเห็นว่าเขาจะมีความนิ่ง
อือฮึ
มีความคลามหรือว่าคีปคูลมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเออเนี่ยแหละคือคนใจเย็น
เออ
เออแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าการที่เขาใจเย็นนะคะภายนอกของคนใจเย็นข้างในอาจจะร้อนเป็นไฟก็ได้อืมแต่การที่เขาแสดงออกได้แบบนั้นก็ถือว่าเก่งมากๆเลยสำหรับตัวของพี่มายนะอืม
อืม อือหือใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสังเกตคำว่าใจเย็นในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะไม่มีจำกัดความไว้ในคำเดียวค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะพูดในความหมายกว้างๆโดยจะเป็นส่วนผสมของคำว่า calm cool แล้วก็ patient
อืม
ก็คือสงบเยือกเย็นแล้วก็อดทนนั่นเองค่ะแต่ว่ามันก็จะคนละอย่างกับคนที่เก็บกดเนาะบางคนอาจจะแบบเขาดูใจเย็นเขาดูเฉยๆอะไรเงี้ยแต่จะคนละเรื่องกับคนที่เก็บกดคนที่เก็บกดเขาจะเป็นคนที่แบบเก็บความรู้สึกไม่เปิดเผยความรู้สึกเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาอ่อนแอค่ะแต่คนที่ใจเย็นน่ะเขาจะยอมรับความรู้สึกเขาได้ว่าโอเคเขาอาจจะกำลังโกรธแต่เขาจะจัดการตัวเองได้แสดงพฤติกรรมในทิศทางที่ดีบุคลิกภาพของคนใจเย็นก็เลยจะเป็นเหมือนที่พี่ไมค์บอกเขาจะดูนิ่งดูคูลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจิตใจเขาไม่เตลิดไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมอีกอย่างเนาะเวลาเราเห็นคนที่ใจเย็นนะคะเราจะรู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้ใหญ่จังเลยอะ
ใช
เออแบบมันมันมีคำนี้ผุดขึ้นมาเนาะแต่ก็ไม่ได้
่ อืมแล้วเรา จะรู้สึกเกรงใจเนาะ
ใช่เราจะรู้สึกเราจะรู้สึกเกรงใจคนที่ใจเย็นแต่ว่าคนใจร้อนในที่เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่นะ
อือหือ อืม
เออเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าแบบความเห็นส่วนตัวรู้สึกว่าเวลาเราเห็นคนใจเย็นนะคะมันจะมีแบบมันเหมือนมีเยือก เยือกเย็นหรือว่าอะไรบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเขาอะ
อืม
เออ
อาจจะทำให้เรารู้สึกสงบด้วยปะ
ใช่ใช่แบบพอเราอยู่ใกล้ๆคนที่ใจเย็นอะเนาะ
แต่ว่าคนใจร้อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เป็นผู้ใหญ่อย่างที่พี่ไม้บอกบางทีถ้าใจร้อนถูกสถานการณ์มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม เออใช่
อืม
ทีนี้เรามาพูดถึงความใจร้อนในทางจิตวิทยากันดีกว่าค่ะ
มาค่ะ
ความใจร้อนนะคะเป็นคำที่เราอะใช้เรียกคนคนหนึ่งที่เขาแสดงอาการโมโหหงุดหงิด หุนหันหรือที่เราเรียกกันว่าอารมณ์ร้อน
อืม
อืมซึ่งพื้นฐานของอารมณ์ร้อนนะคะก็คือความโกรธ
อืม
และเจ้าความโกรธอะค่ะถือว่าเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์เหมือนกันเหมือนกับความเศร้า ความยินดีหรือว่าการมีความสุขค่ะซึ่งเจ้าความโกรธอะเป็นอารมณ์ที่ทำให้มนุษย์อะอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันนะอืม และความใจร้อนนะคะบางครั้งก็ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดรีบหรือว่าทำให้เกิดความประมาทได้
อือหือ
อืมอันนี้ก็เป็นความหมายในทางจิตวิทยาค่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีอีกหลากหลายความหมายแหละอืม
อืมใช่คล้ายๆคนใจร้อนในมุมความเห็นส่วนตัวของแบมเนาะ คนใจร้อนก็จะเป็นคนที่รีบด่วนตัดสินใจไม่คิดให้รอบคอบค่ะ ในมุมที่ต้องเร่งด่วนอะแน่นอนอยู่แล้วว่าคนเราก็จะเกิดความใจร้อนอยู่แล้วแต่บางทีมันก็มีเหตุผลที่จะใจร้อนเช่นแบบ deadline กระทันหันอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงในสถานการณ์ปกติที่ก็เกิดกับตัวแบมเองเหมือนกัน
อืม
ก็คือสมมติว่าเลนที่เราขับรถอยู่อะเห็นว่ารถมันติดและอีกเลนมันว่างเราก็อยากจะไปแต่คนนั่งข้างเราอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเออน่ะรอไปเถอะเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็ได้ไปแล้วอะอย่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็เรียกได้ว่าอย่างนั้นอะดูเหมือนว่าเราก็เป็นคนใจร้อนขึ้นมาทันทีแค่เพราะเราไม่อยากเสียเวลาซึ่งมันก็คือพฤติกรรมเร่งรีบอยู่ดีนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่ก็เหมือนที่แบมพูดถูกนะว่า ถ้าเราใจร้อนอย่างถูกสถานการณ์อ่ะมันก็ดูไม่เป็นไรอ่ะ
อืม ใช
เออแต่ความเห็นส่วนตัวของมายอะค่ะคนใจร้อนอะพอนึกถึงเราก็จะนึกภาพคนที่อารมณ์รุนแรงหรือคนที่อยากพูดอะไรก็พูดออกมาในแบบแรกอะ
่ อืม
แต่คนที่แสดงอารมณ์อารมณ์ร้อนมาในณขณะนั้นนะคะแน่นอนว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังใช่ไหมอืมใช่ว่าจู่ๆอะ
อือหือ
จะมีอารมณ์ที่พุ่งพล่านหรือว่ารุนแรงขึ้นมาเลยความใจร้อนนะคะมันมีหลายสาเหตุมากแค่อากาศร้อนอะก็ทำให้คนใจร้อนได้แล้วอะ
เออใช่
เออมันก็ไม่ผิดที่แบบที่เขาบอกว่าคนเราเดี๋ยวนี้ใจร้อนกันง่ายมากขึ้นอารมณ์ร้อนกันง่ายมากขึ้นก็ดูสภาพอากาศหรือว่าแค่คนบีบแตรบางคนก็ทำให้แบบ
อืม อีกคนขึ้นแล้วอะเออ
เออใช่ปะ เนี่ยแหละ จะโทษใครล่ะ <laughs> มันโทษใครไม่ได้อะอืมบางทีเราไม่ได้อยากที่จะเป็นคนใจร้อนซะหน่อยแต่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสภาพสังคมอะทำให้เราอารมณ์ร้อนหรือว่าใจร้อนมากขึ้นนั่นเองอืม
อืม อืม ใช่ใช่แล้วพอพี่ไมค์พูดอะมันแอบก้ำกึ่งกับคนขี้หงุดหงิดเนาะเหมือนตอนแรกที่พี่ไมค์บอกเออเหมือนคนขี้หงุดหงิดคือแบบทำอะไรเล็กๆให้ขัดใจก็รู้สึกขุ่นเคืองแล้วง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็มองได้ค่ะว่าคนใจร้อนก็สามารถเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดได้เช่นกัน
อ่าใช่ อืม
อืม
พอพูดถึงคำว่าใจร้อนแล้วอะค่ะเราก็จะมีคำว่าหัวร้อน
อือฮึ
อืมเหมือนที่เราแบบชอบพูดกันวัยรุ่นเนาะหัวร้อนอะ
เออ
เออซึ่งใจร้อนกับหัวร้อนเนี่ย มันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง
อืม
อ่าสำหรับพี่ไมค์เนาะพี่ไมค์ว่าความใจร้อนนะคะก็คือการที่เรารีบทำรีบตัดสินใจแบบรีบเร่งอ่ะอืม
อือฮึ
บางครั้งก็ทำแบบไม่ค่อยมีสติไม่ได้มีความคิดไตร่ตรองก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราเจอคนที่รีบทำอะไรสักอย่างเราจะเป็นคนใจร้อนไปซะหมดนะเออ
เออ
แต่ว่าความหัวร้อนอ่ะจะเหมือนเราแสดงอาการออกไปเลย เหมือนในคลิปที่เราเห็นคนหัวร้อนใน TikTok อะค่ะไอ้ที่แบบ งดหวานเจ็ดวันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออก็จะมีการแบบวีนเหวี่ยงอะไรเงี้ยเอออันนี้อาจจะเป็นหัวร้อนหรือเปล่า
เหวี่ยง อืม
หรือว่าไม่รู้ทุกคนเคยดู ซีรีส์เรื่อง Beef ใน Netflix ไหมอะ
แบมยังไม่เคยเคยเห็นอยู่น่าสนใจ
เออมัน เคยเห็นใช่ไหมมันจะชื่อซีรีส์ว่าบีฟคนหัวร้อนเลยอ่ะอันนี้เออไม่แน่ใจว่าถูกเป๊ะไหมนะแต่ว่า
อือฮึ อ้าวเหรอ อ่าฮะ
นั่นแหละถ้าอยากรู้ว่าคนหัวร้อนอ่ะเป็นยังไงให้ลองไปดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะซึ่งในเรื่องนี้เนาะตัวหลักพระเอกกับนางเอกอ่ะ การที่เขาหัวร้อนเนี่ย มันมีเหตุผลแฝงบางอย่างในทางจิตวิทยาค่ะก็คือการเลี้ยงดูสภาพสังคมที่ทำให้เขากลายเป็นคนหัวร้อนอ่ะ
อืม
เออ เหมือนที่บอกไปว่าไม่ใช่ใครๆก็อยากหัวร้อนนะ
อืม
ถ้าเลือกได้เราก็ไม่ได้อยากเราก็อยากที่จะแบบคีปคูลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คนน่ะ
อืม
เกิดอาการโมโหหรือหงุดหงิดหัวร้อนขึ้นมาอืม
อืม เออแต่สภาพแวดล้อมการขัดเกลาอะไรเงี้ยก็สำคัญเหมือนกันเนาะ
อืม
ถ้าเราโตมาในครอบครัวที่แบบขี้หงุดหงิดขี้เหวี่ยงโวยวายอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนแบบนั้น
อืม
ถึงแม้ว่าเพื่อนจะเป็นคนใจเย็นก็ตามแต่ส่วนใหญ่เหมือนเขาบอกว่าไฟกับน้ำมันมันก็สู้กันอยู่ดีอะเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าโอเคสถานการณ์นี้ไฟอาจจะชนะสถานการณ์นี้น้ำอาจจะชนะน้ำกลบไฟได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เออ ส่วนแบมจะให้ความแตกต่างคำว่าหัวร้อนกับใจร้อนเนี่ยตรงพฤติกรรมเหมือนกันค่ะจะต่างกันตรงที่ถ้าเราลงมือทำอะไรด้วยความหัวร้อนเนี่ย แบมจะมองว่าเขากำลังทำด้วยความโกรธหรือว่าเดือดดาลจัดๆจนแบบขาดสติเหมือนที่พี่มายบอกแล้วก็ยกตัวอย่างจากแบมก็คือโมโหที่แบบอาหารมาเสิร์ฟช้าก็เลยตวาดด่าด่าทุกสิ่งที่ขวางหน้าอะไรเงี้ยเพราะความหิว
อืม
แต่ถ้าเราลงมือทำอะไรด้วยความใจร้อนบางทีแบมมองว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องทำอะไรด้วยอารมณ์เชิงลบไปซะหมด แล้วก็อาจจะผ่านการคิดมาแล้วก็ได้แต่แค่อาจจะไม่รอบคอบตามนิยามของคนใจร้อนเลยค่ะเช่นก็ใจร้อนอะอยากเล่นเกมให้ชนะเร็วๆก็เลยหาทางโกงหรือว่าอาจจะข้ามการเก็บ item เล็กๆระหว่างทางก็ได้ซึ่ง เราก็เล่นด้วยความสนุกนะไม่ได้โกรธหรือว่าหงุดหงิดอะไรแค่แบบอยากให้มันจบไวๆอะไรเงี้ย
อืม อ่ะ
เออแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยความสะเพร่าหรือว่าขาดการใส่ใจรายละเอียดบางอย่าง
เห็น อืมเห็นภาพเลยอะคือการโกงเกมหรืออะไรเงี้ย
<laughs> อืม
บางที การที่เราโกงเราอาจจะนอนชิวๆโกงก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นความใจร้อนแต่เราแค่แบบ
ใช่
อยากรีบอะอยากข้ามหรือว่าอยากเล่นให้ทันคนอื่นอยากเล่นให้ก่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันมีคำหนึ่งเด้งขึ้นมาในหัว
อ่ะ
คำว่าขี้เกียจ
อ่ะอ่ะเออก็ใช่
เออ เอออาจจะเป็นความขี้เกียจก็ได้นะ
อืม
อืม
เราก็พูดถึงคำนิยามของความใจร้อนแล้วก็ความใจเย็นกันแล้วเนาะแล้วน้องแบมว่าใจเย็น
อืม
เท่ากับเพิกเฉยหรือว่าไม่มีความรู้สึกไหม
ไม่นะ คือหลายคนอาจจะมองว่าคนใจเย็นน่ะเขาดูเหมือนจะไม่ค่อย take action ต่อปัญหาที่เจออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆอ่ะเขาอาจจะกำลังรับมือด้วยความอดทนอยู่ก็ได้
อืม
คนใจเย็นก็โกรธเป็นเหมือนกัน อืมเพียงแต่เขาอาจจะผ่านการฝึกฝนหรือว่าปรับวิธีการคิดหรือว่าได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมจนทำให้เขาเป็นคนใจเย็นขึ้นก็ได้ค่ะ
อืม ก็จริงนะเหมือนเวลาที่เราเห็นคนที่ใจเย็นหรือว่าคนที่แบบมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราไม่ไม่หือไม่อืออะไรเงี้ยเราก็จะชอบคิดกันไปเนาะว่าแบบ
อืม
เขาโกรธเป็นเปล่าวะอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนโกรธเป็นแต่แค่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้คนอื่นรู้ว่าเขาโกรธเนาะ
เออ ใช่ อื
อืมแต่ว่าเคยได้ยินคำนี้ไหมที่แบบเวลาที่เราเห็นคนหงุดหงิดหรือว่าคนใจร้อนน่ะเรามักจะชอบพูดเนาะว่าเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
ม เออใช่
แต่ว่าการพูดนั้นไม่ได้ทำให้คนที่กำลังหงุดหงิดหรือใจร้อนใจเย็นลงได้เลยอะ
ใช
เหมือนว่ามันเป็นคำที่ควรหลีกเลี่ยงหรือว่าอะไรสักอย่าง
่ อืมเหมือน
แต่ถ้าในสถานการณ์นั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดคำว่าอะไรอะ
อืม อืมหรือว่าจะบวกไปกับเขาเลย
ไม่มันก็ไม่ได้อะเนาะถ้าเราแบบ
<laughs> มันต้องมีคนคอยห้ามเออ
มันอาจจะบวกจริงเออใช่ หรือถ้าใครแบบ เคยมีเหตุการณ์นี้หรือว่าคำพูดไหนที่สามารถแบบ ให้อีกคนหนึ่งใจเย็นได้อะก็มาบอกกันได้นะ
อืม อืม
อืม
เออน่าสนใจ อืมแล้วพี่หมายว่าคนใจเย็นคือคนที่แบบไม่มีความรู้สึกไหมคะหรือเพิกเฉย
อืมจริงๆมันมีคำอธิบายจากคุณซาร่าเอชไนเคอร์อยู่นะอ่า
เออ
เออซึ่งเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและประสาทเนาะเขาได้อธิบายว่าความใจเย็นไม่ใช่คุณสมบัติที่อยู่ตรงข้ามกับความใจร้อนเสมอไปค่ะ
อืม
สมมติเนาะว่าถ้าเราทะเลาะกันน่ะถ้าใจเย็นคือ เราจะสงบสติอารมณ์รับฟังกันและกันเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะแต่ถ้าเราด่ากันไปกันมาไม่รับฟังกันก็อาจจะเรียกว่าใจร้อนได้ แต่ว่ามันก็จะมีการทะเลาะกันในรูปแบบของการละเลยทำเป็นหูทวนลมแล้วก็ไม่สนใจความต้องการของอีกฝ่ายเกิดขึ้นมาด้วยอะซึ่งนั่นก็ถือว่าไม่ใช่การใจเย็นด้วยเหมือนกัน
อืม อ่าเกต
อ่าสรุปก็คือสิ่งที่ตรงข้ามความใจเย็นก็จะมีทั้งความใจร้อนแล้วก็ความเพิกเฉยนั่นเอง
อื
ก็คงจะขึ้นอยู่กับ
ม
สถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลน่ะแต่ว่า
อืม
ถ้าลองนึกภาพนะถ้ามีสถานการณ์ที่อีกคนน่ะแกล้งทำเป็นบอกว่าใจเย็นแต่ว่าทำเป็นลอยหน้าลอยตาอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
คือว่าจะไม่ให้ใจร้อนได้ยังไงเอ่ย
เออเออถูก
ถูกปะ ใช่ไหม แล้วแบมคิดว่าแบมเป็นคนแบบไหนเป็นคนใจร้อนหรือว่าเป็นคนใจเย็น
แบมคิดว่าแบมเป็นคนใจร้อนในคราบคนใจเย็นค่ะ คือแบมรู้สึกว่าแบมเป็นคนที่กว่าจะตัดสินใจลงมือทำอะไรอะช้า แต่จริงๆอะตัดสินใจไปได้ตั้งแต่ต้นแล้วแหละ แต่แค่แบบชะลอเวลาให้คิดดีๆก่อนลงมือทำ แล้วก็อาจจะด้วยความที่ลุคแบมดูนิ่งๆด้วยมั้งคะคนอื่นก็เลยจะเข้าใจว่าเออแบมดูเป็นคนใจเย็นจังอะไรเงี้ยซึ่งบางเรื่องอะแบมรู้สึกว่าแบมตัดสินใจไวมากนะบางเรื่องก็บทจะทำก็ทำเลย
อืม
แล้วก็จะไม่เสียดายหรือว่าเสียใจทีหลังด้วยเพราะว่าเหมือนก็เตรียมใจยอมรับผลของการกระทำนั้นไว้แล้ว
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนใจร้อนในคาบคนใจเย็นที่มีสติอยู่นะ คืออย่างน้อยท้ายที่สุดแล้วเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราก็ยอมรับในผลของการกระทำของเรา
เออ อืมหรือจริงๆเราแค่เป็นคน เราเป็นคนใจเย็นแต่แค่เป็นคนเด็ดขาดอย่างนี้หรือเปล่า
อืมเฮ้ยดี
เออถ้าเป็นอย่างนี้ได้มันก็ดีเนาะ
เออเออ
เป็นคนเด็ดขาดแต่ใจเย็นนะ
อืมอืม
อืมแล้วพี่หมายว่าพี่หมายเป็นคนแบบไหน
อย่าง พี่ก็คิดว่าพี่เป็นแบบแบมเหมือนกันค่ะคือใจร้อนในคาบคนใจเย็นคือชื่อตามคลิปเลย
อ่า
อืม เป็นคนใจร้อนที่แกล้งใจเย็นอยู่เออคือในใจเราอ่ะมีธงที่แบบจะทำอะไรสักอย่างแล้วแต่ว่าไม่ได้พูดออกไปค่ะ บางทีก็ข่มอารมณ์ไว้แต่ในใจก็คือร้อนมากๆเนาะ
อืม
จริงๆอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เรื่องด้วยอะถ้าเป็นเรื่องที่เราใจเย็นได้เราก็จะใจเย็นแต่ว่าบางเรื่องที่เราไม่ได้อะ
อืม
มันแบบปุ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะใจเย็นอะ
อืม อืม
เออคิดว่ามันแล้วแต่เรื่องด้วยเพราะว่าตอนใจเย็นมันก็ดีคนอื่นก็มองเห็นแบบเออก็เป็นคนใจเย็นนี่แต่ถ้าตอนไหนที่เราใจร้อนอ่ะมันก็จะไม่มีสติจริงๆแหละ
อืม อ่าฮะ
อืมมันบวกกับอารมณ์โกรธด้วยเนาะเวลาที่เราแบบใจร้อนเหมือนที่เราพูดกันอ่ะ
อืมแต่รู้สึกว่าพี่หมายแยกแยะได้นะแบบเหมือนก็ทำตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้
อืม คิดว่าการที่เราจะใจเย็นหรือใจร้อนแต่ถ้าเรา ทำตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์อ่ะมันก็โอเคอะเออ
อืม
เพราะบางทีเวลาที่เราเห็นคนใจร้อนแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์อ่ะ
อืม
เราก็จะมองคนนั้นแบบ จริงดิ
เออใช่ใช่อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยจริงๆค่ะ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าเราเป็นคนนั่งข้างคนขับแล้วเราเห็นว่าอีกเลนว่างเราก็จะใจร้อนตัดสินใจไวแบบเออเลนนี้ว่างนะอยากให้มาอะไรเงี้ยแต่ถ้ากลับกันถ้าเราเป็นคนขับ
อืม
คนขับส่วนใหญ่ก็จะคิดไว้ว่าแบบเออเน้นความปลอดภัยเน้น safe ไว้ก่อนก็จะพยายามขับให้ใจเย็น
อืม
อืมคือเออก็เหมือนกับการที่เราเลือกที่จะร้อนหรือว่าเย็นได้ถูกแล้วก็เหมาะสมในสถานการณ์ที่ควรจะเป็นมากกว่า
อืมใช่ค่ะ
อืม
และสิ่งสำคัญเลยก็คือนอกจากสถานการณ์ที่เราอยากจะเป็นคนแบบไหนแล้วอ่ะเราต้องมีสติด้วยอะ
อืม
เหมือนเวลาที่เราใจร้อนอะสมมติว่ามันอยู่ในที่สาธารณะมากๆ
อือหือ
แล้วเราใจร้อนหรืออยากที่จะโพล่งคำพูดอะไรขึ้นมา
เออ
อยากให้ลองนึกถึงแบบมันมีคนอื่นที่นอกจากเราหรือว่าคนที่จะเข้าใจเราถ้าเราเป็นอย่างนั้นด้วยนะ
เออใช่ใช่
เออมันก็มีคนที่คอยแบบ ตัดสินเราจากการกระทำบางอย่างอยู่อะเหมือนว่าเราทำดีมาหนึ่งร้อยครั้ง
อืม เอ
<laughs> แต่พอครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งเราเป็นคนใจร้อนในที่ที่อื่นแล้วคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีก็ได้
อ ใช่ค่ะ
เออแต่ก็ อย่างไรก็ตามแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราอะรับได้ไหมด้วยถ้าเราทำแบบนั้นแล้วเรารู้สึกแบบก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็คนไม่รู้จักเราก็ไม่เป็นไรอีกวันหนึ่งเขาก็ไม่เจอเราแล้ว ก็ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยอะเนาะ
อืม เออ
อืม
ใช่ใช่
แต่
ค่ะ
สุดท้ายเนาะ มายกับแบมก็มีวิธีฝึกเป็นคนใจเย็นกันค่ะ เออซึ่งมันอาจจะดีหรือว่าไม่ดีก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากทำไหม หรือว่าลองฟังดูก็ได้
อือหือ
<laughs>
ค่ะซึ่งแบมก็ได้รวบรวมข้อสำคัญเกี่ยวกับพฤติกรรมในส่วนของแบมแบมจะพูดถึงพฤติกรรมของคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ก่อนเนาะ
อืม
อืมโดยคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยนอกจากเขาจะควบคุมจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีแล้วเขาก็จะยังมีพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยค่ะ หนึ่งคือเขาจะบ่งบอกความรู้สึกตัวเองได้แล้วก็จะกล้าปฏิเสธอะไรถ้าตัวเองไม่โอเคเพราะว่ามันถือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยคือคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด
อืม อืมเออ
อืม สองเขาจะไม่ด่วนตัดสินใจตอนอารมณ์ไม่คงที่ค่ะรวมถึงไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วยเพราะว่าเขาจะมีแนวคิดที่ว่าคนเราก็เจอเรื่องราวมาแตกต่างกันอะคนที่มี อี คิว สูงเขาก็เลยจะเลือกสื่อสารด้วยเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นำพาค่ะอันนี้สำคัญมากๆเหมือนกัน
อืม
สามไม่ยึดติดกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่เป็นพลังลบที่มัวแต่จะบั่นทอนจิตใจค่ะเช่น เลือกที่จะปล่อยอะไรที่มันควบคุมไม่ได้หรือเขาสามารถแยกตัวตนของตัวเองออกจากความผิดพลาดได้ซึ่งข้อนี้ก็จะทำให้เขาเป็นคนที่ให้อภัยตัวเองได้เร็วเช่นกันค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่รักษาสมดุลความคิดค่ะเขาจะรู้ว่าเมื่อไรควรหยุดพักแล้วก็ให้เวลากับตัวเองซึ่งหากเราเกิดอารมณ์เชิงลบเนี่ยสิ่งนี้ก็จะทำให้เรากลับมาสู่ภาวะปกติได้ดีแล้วก็เร็วที่สุดค่ะ
อืม
อืม
ทั้งสี่ข้อสามารถฝึกแล้วก็ทำได้
อืมเป็นพฤติกรรมที่ฝึกได้แล้วก็สังเกตตัวเองได้เหมือนกันว่าอ๋อเราเป็นคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า
อืม อืม ซึ่งจริงๆที่น้องแมมพูดมาสี่ข้ออะค่ะพี่ไมค์ก็ไม่ได้ทำได้ทุกข้อเหมือนกัน อืมแต่ว่านั่นแหละมันก็ฝึกกันได้อย่างที่บอกไปเนาะอืม
อืม
ส่วนมาที่ของพี่ไมค์กันดีกว่าพี่ไมค์อยากเสริมเกี่ยวกับขั้นตอนการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองค่ะอืมซึ่งขอขอบคุณข้อมูลจาก
อือหือ
The Matter นะคะเขาได้บอกว่าอย่างแรกระบุสิ่งที่ทำให้เราร้อนใจซึ่งจะเชื่อมกับของแบมในข้อแรกเนาะที่เราต้องบ่งบอกความรู้สึกของตัวเองให้ได้เหมือนกัน
อืม
คือเราต้องรู้ว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกร้อนใจหรือว่าสาเหตุของเราที่เราร้อนใจเนี่ยคืออะไร
อือหือ
เพราะบางทีเวลาที่เราใจร้อนอ่ะมันมี emotion มากกว่าเหตุผลเนาะ
ถูก
บางทีเราอาจจะลืมเหตุผลหรือว่าสาเหตุจริงๆมันอาจจะแบบนิดนิดเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่ามันมีแบบอารมณ์มากกว่ามันเลยทำให้เราแบบ
อืม
หูดับ
อ อืม
สมองตื้ออะไรอย่างเงี้ยได้เนาะอืม
ใช่ นี่ก็เป็นที่มาเหมือนกันที่คนเรามักจะไม่ค่อยฟังเหตุผลของคนอื่นที่บอกว่าตอนนี้ควรใจเย็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นอารมณ์มันนำสุดๆอืม
อืมใช่ใช่ อืม ต่อไปค่ะคือเราต้องปรับวิธีคิดต่อเหตุการณ์นั้นเขาบอกว่าให้เราลองเอาตัวเองออกจากเหตุการณ์นั้นแล้วลองเป็นคนอื่นที่มองมาแทน
อือหือ
เช่นรถติดมากเราหงุดหงิดอารมณ์เสียที่จะไปไม่ทันแต่ว่าเราลองปรับและคิดว่าที่สาเหตุรถติดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าอาจจะมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าไหม
อืม อ่า
หรือว่าแบบคนกดไฟหยุดข้ามถนนก็เลยทำให้รถติดหรือเปล่า
อือหือ อืมเหมือนพยายามมองในแง่บวก
อืม ใช่เพื่อที่จะแบบเออมันรถมันก็ติดอย่างเงี้ยแหละถ้ามันไหลไปได้เรื่อยๆมันก็โอเคเออ
เออ เออ
ดีกว่าการที่รถติดเนี่ยทำให้เราอารมณ์เสียก่อนไปถึงเป้าหมายอ่ะ
อือหือ
อืม สุดท้ายค่ะนึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงเหตุและผลว่าถ้าเราใจร้อนถ้าเราหงุดหงิดอ่ะ มันดีจริงๆหรอมันคุ้มค่ากับที่เราอารมณ์เสียหรือว่าเสียมูดของเราไหม
อืม
มันก็เหมือนกับข้อที่แล้วเนาะมันค่อนข้างที่จะเชื่อมกัน ถ้าเกิดว่าเรานัดกับเพื่อนพี่มานัดกับเพื่อนที่เทอร์มินอล
อืม
แต่รถติดที่สี่แยกพัทยาเหนือ พอไปถึงเพื่อน วิหน้าบูดมาก เพื่อนงง
เออ
ไปทำอะไรมาทำไมอารมณ์เสียจังไม่อยากมาหรออะไรเงี้ย
อืม
เออลองนึกถึงเป้าหมายสิ่งคนที่เรากำลังเจออะเราอยากที่จะหน้าบึ้งไปหาคนนั้นหรอ
อืมเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเนาะ
อืม ใช่ใช่
เออมันเป็นสิ่งที่เราเจอมาแล้วเราหงุดหงิดเราก็ต้องจัดการอารมณ์ตัวเอง
อืม
อืม
อาจจะแบบแอบกรี๊ดในรถแล้วก็แบบ <laughs> แต่พอไปถึงเพื่อนเรายิ้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ลองปรับกันดูเนาะอืม
อืมก็ยังไงก็ได้เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
<laughs>
ก็เป็นวิธีของไมค์แล้วก็แบมที่ไปค้นหามา
อือหือ
อ่า อยากให้เพื่อนๆได้ลองปรับใช้กัน
ค่ะ
เพราะไมค์ก็จะปรับใช้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วถ้าถ้าเพื่อนๆแบบมีอะไรอยากเสริมก็แบบคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ
อืม
สำหรับ episode นี้แบมกับพี่ไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยก่อนจะไปขอฝากอย่างหนึ่งคือ
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังคนไหนได้หลงเข้ามาฟังในคลิปนี้ ฝาก Subscribe
อ่าใช
อ่า YouTube ของ
่
Alljit ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
กดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง
<laughs> โอเค ไปจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android